คือตอนที่ 3 นะคะ รู้อย่างไรว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
ตอนที่ 3 นะคะ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ ใช่ค่ะ นักเรียนจะต้องสังเกตลักษณะของสารค่ะ นักเรียนจะต้องสังเกตลักษณะของสารกี่ชนิดคะ อะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องสังเกตลักษณะของน้ำส้มสายชูแล้วก็ผงฟูค่ะ โดยสังเกตสถานะสีกลิ่นแล้วก็อุณหภูมิค่ะ เมื่อนักเรียนสังเกตลักษณะของสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องทำอะไรต่อไปคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องรินน้ำส้มสายชูค่ะ ลงในขวดแก้วประมาณ1 ใน 3 ของขวดค่ะ จากนั้นนักเรียนจะต้องตักผงฟูใส่ลูกโป่งกี่ช้อนคะ ใช่แล้วค่ะ ตักผงฟูนะคะ ใส่ลูกโป่งจำนวน2ช้อนค่ะ จากนั้นทำอย่างไรต่อไปคะ เก่งมากๆค่ะ จากนั้นนะคะเราจะต้องนำปากลูกโป่งค่ะ ครอบปากขวดแก้ว แล้วก็ยกลูกโป่งขึ้นค่ะ เพื่อให้ผงฟูนะคะ ตกลงในขวดค่ะ จากนั้นทำอย่างไรต่อไปคะ ใช่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะต้องสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ และสัมผัสข้างขวดแก้วนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงทั้งสถานะสีกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็สัมผัสข้างขวดแก้วด้วยค่ะ จากนั้นทำอย่างไรต่อไปคะ จากนั้นนะคะจะต้องร่วมกันอภิปรายค่ะ และเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารทั้ง3ตอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกับคุณครูปัดกันค่ะ
สำหรับใบงานตอนที่ 3 นะคะ ก็จะมีตารางให้นักเรียนนั้นต้องบันทึกลงไปนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันค่ะในตารางว่าจะต้องบันทึกอย่างไรนะคะ ลักษณะของน้ำส้มสายชู ผงฟู และน้ำส้มสายชูผสมกับผงฟูค่ะ ก็จะมีตารางนะคะ ที่นักเรียนต้องบันทึกก็คือชนิดของสาร แล้วก็ลักษณะของสารค่ะ ซึ่งสารนะคะ ก็จะมีชนิดแรกก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ชนิดที่ 2 ก็คือผงฟูค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นการผสมของสารทั้ง2ชนิด ก็คือน้ำส้มสายชูผสมผงฟูค่ะ ซึ่งทั้งหมดนั้นนักเรียนจะต้องสังเกตนะคะ ลักษณะของสารเป็นอย่างไร แล้วก็บันทึกลงไปในตารางค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สังเกตแล้วก็บันทึกให้เรียบร้อยนะคะ มาค่ะ นี่ถึงเวลาที่จะต้องนำสารทั้งสองชนิดมาผสมกันแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องผสมกันอย่างไรบ้างคะคุณครูเฟิร์น
เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องรินน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ขวดแก้วปากแคบค่ะ 1 ใน 3 ของขวดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 1 ใน 3 ของขวดนั้นอยู่ประมาณไหนค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะที่ขวดแก้วปากแคบค่ะ ถ้าพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ จะเป็น 1 ขวดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ 1 ใน 3 ของขวด เราจะต้องแบ่งพื้นที่ของขวดนะคะบอกออกเป็น 3 ส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ 1 ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่ 2 แล้วก็เป็นส่วนที่ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้น1ส่วน3นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เรานะคะจะต้องรินน้ำส้มสายชูประมาณนี้นะคะ 1 ใน 3 ของขวดค่ะ เดี๋ยวคุณครูเฟิร์นนะคะ จะให้คุณครูปัดเป็นคนรินค่ะ เริ่มรินได้เลยค่ะคุณครูปัด นักเรียนระวังด้วยนะคะ ขณะรินระวังหกด้วยค่ะ
นักเรียนช่วยดูคุณครูด้วยนะคะว่า1/3คือแค่ไหนนะคะ
อีกนิดนึงค่ะคุณครูปัด พอแล้วค่ะคุณครูปัด
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ1ส่วน3ของขวดค่ะ จากนั้นเราจะต้องตักผงฟูค่ะ จำนวน 2 ช้อนค่ะ เรามาเริ่มตักกันเลยค่ะ คุณครูปัดคะ เริ่มตักผงฟูได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณครูเฟิร์น ตักกี่ช้อนนะคะนักเรียน กี่ช้อนนะคะคุณครูเฟิร์น
ตัก 2 ช้อนค่ะคุณครูปัด
2ช้อนนะคะ
เดี๋ยว
รบกวนครูเฟิร์นนะคะจับลูกโป่งครูปัดนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ2ช้อนค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณครูปัดนะคะ ตักเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะต้องนำลูกโป่งค่ะ ปากลูกโป่งนะคะ ครอบปากขวดแก้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนอาจจะให้เพื่อนนะคะ ช่วยจับขวดค่ะ เพื่อไม่ให้ขวดนั้นล้มค่ะ ขณะที่ครอบปากค่ะ
ค่ะ
คุณครูปัดช่วยรบกวนจับหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
จากนั้นนะคะ เราจะต้องนำปากลูกโป่งค่ะ ครอบลงไปค่ะ ให้แน่นนะคะ
เน้นย้ำว่าให้แน่นนะคะนักเรียน
ค่ะ ครอบเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเมื่อนักเรียนนะคะ ครอบปากขวดนะคะ ด้วยลูกโป่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนักเรียนจะต้องยกลูกโป่งค่ะ เพื่อให้ผงฟูนะคะ ตกลงในขวดแก้วนะคะ ขณะที่ ผงฟูตกลงไปในขวดแก้วนักเรียนจะต้องสังเกตอะไรบ้างคะ คุณครูปัดคะนักเรียนจะต้องสังเกตอะไรบ้างคะ
ก็ต้องสังเกตนะคะสองส่วนค่ะ ก็คือส่วนที่อยู่ในขวดค่ะ ส่วนที่อยู่ในขวดก็คือของเหลว ก็คือน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะ และส่วนที่2ก็คือลูกโป่งค่ะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมสังเกตนะคะนักเรียน
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำกิจกรรมค่ะโดยยกลูกโป่งนะคะที่มี ผงฟูนะคะให้ผงฟูนั้นตกลงในขวดแก้วนะคะไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในตอนที่ 3 นักเรียนสังเกตได้เหมือนคุณครูเฟิร์นหรือเปล่าค่ะ มาดูกันค่ะ สารแรกนะคะน้ำส้มสายชูค่ะนักเรียนสังเกตสารได้ว่าอย่างไรบ้างคะ คุณครูเฟิร์นนะคะสังเกตน้ำส้มสายชูค่ะว่าเป็นสถานะของเหลวใสค่ะไม่มีสีมีกลิ่นค่ะเมื่อสัมผัสผิวภาชนะนะคะผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติค่ะ เรามาดูสารต่อไปกันค่ะ ผงฟูค่ะนักเรียนสังเกตได้ว่าอย่างไรคะ คุณครูเฟิร์นนะคะสังเกตว่าผงฟูค่ะมีสถานะเป็นของแข็งสีขาวไม่มีกลิ่นเมื่อสัมผัสผิวภาชนะผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อเรานะคะนำน้ำส้มสายชูค่ะผสมผงฟูนักเรียนสังเกตลักษณะสารได้ว่าอย่างไรบ้างคะ เรามาดูกันค่ะ เราสังเกตได้ว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นค่ะทำให้ลูกโป่งนะคะพองขึ้นไม่มีกลิ่นค่ะเมื่อสัมผัสผิวภาชนะนะคะผิวภาชนะมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วค่ะในตอนที่ 3 นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปตอบคำถามหลังจากการทำกิจกรรมในตอนที่ 3 กับคุณครูปัดกันค่ะ